ก่อนอื่นเลยกล่าวสวัสดีทักทาย เอฟ ซี บาสเกตบอลของไผ่ทรีพ้อยต์หน้าช่องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างผลงานเมื่อเช้าที่ผ่านมา ต้องบอกว่าสุขสมหวัง happy กันอีกแล้วครับสำหรับสมาชิกภายในครอบครัว ถึงแม้ว่าหน้าช่องจะหลุดไปแค่ตัวเดียว นั่นคือทางด้าน Miami Heat ทั้งๆที่ คลีฟแลนด์คาวาเลียเองนะครับ พักตัวหลักขนาดนี้ก็ยังมีหน้าแพ้ได้ หนึ่ง สอง สาม ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ พอ quarter สี่เนี่ยผมไม่ได้ดูเลยนะ เพราะว่าคิดว่ายังไงมันก็ใส ขับรถอยู่นะครับในช่วงเวลานั้น พอมาดูสกอร์อีกทีหนึ่งตกใจครับ โอ้โห คลีฟแลนด์คาวาเลียครับ นำฮีทอยู่ สามสิบสอง ต่อ สิบเอ็ด ภายใน quarter สี่ โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับตัวที่หลุดไปอย่างไมอามี่ฮีทแต่ตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี ที่มอบให้กันภายในครอบครัว เป็นทางด้านจรวดฮูสตันล็อกเก็ตก็บอกแล้วว่าจะเอาชนะแบบไปเที่ยวดาวเสาร์เลย ถึงแม้ว่าในช่วง quarter สามเองจะโดน run มา สิบ คะแนนนะครับ แต่ก็ quarter สี่เองก็คงไม่มีมวยล้มต้มคนดู ก็เอาชนะได้ในท้ายที่สุดขาดลอยเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งคู่ที่ให้ไปนะครับ เป็นทางด้านดีทรอยต์พิสตันก็แบเบอร์ครับ ในบ้านดีผลงานยอดเยี่ยมก็รั้งอันดับหนึ่งของสายตะวันออกต่อไป มีหนำซ้ำนะครับ ภายในครอบครัวของเราชุดโครงการ สาม และตัวก่อนแข่งอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเองนะครับ ก็สดชื่นกันไปอีก ใครอยู่ในครอบครัวยิ้มหน้าบานกันเลยครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมา ตัวเน้นล็อกเก็ตตัวบาสก่อนแข่งที่ให้นะครับ เป็นทางด้านเดนเวอร์ แต่ชุดโครงการที่แตกนะครับ มีทางด้าน เดนเวอร์นักเก็ตใสๆเลย มอง over score โกลเด้นถ้าไม่แต้มบี้ ถ้าไม่ตีฟาวในช่วงท้ายก็อาจจะมีน้ำตาไหลได้ หนึ่งคู่ที่ให้ไปนะครับบอสตันเซลติกเอาชนะเมมฟิสกริซลี่ขาดลอย ร้อยสามสิบเอ็ดต่อ เก้าสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวด้วยกันนะครับ happy กันแบบต่อเนื่องเลย มีหนำซ้ำครับ บาสออสเตรเลีย แล้วก็บาสเกาหลีที่ให้ไปสองคู่ ก็ยังกินกันทั้งสองคู่อีก กินทั้งวี่ทั้งวันกินไม่มีหมด และถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามารับประทานอาหารบุฟเฟ่กินไม่เคยอิ่มแบบนี้ครับ ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ หรือใต้รูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ แอปเขียวก็ add ไลน์มาที่ แอท พีโปแลนด์ แล้วก็ เอ ไอ เจ็ด การันตีความมันครับ ใครเป็นคอบาสไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง แต่ที่สำคัญเข้าไปอยู่กับไผ่ทรีพ้อยต์มั่นใจได้เลยว่าเรื่องราวของการเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน มีอะไรทักหาส่วนตัวได้เลยครับ มาวันนี้ครับบาส NBA เนี่ยทำการแข่งขันกัน สาม คู่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ สาม คู่เนี่ยเดี๋ยวไผ่ทรีพ้อยต์จะเอามาฝาก สอง คู่แล้วกันครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็สามารถครับมารับได้ภายในครอบครัวของไผ่ทรีพ้อยต์คู่แรกมาที่ฟินิกซ์ซันทีมที่กำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรง เจอกับอินเดียนาเพเซอร์ซึ่งในวันนี้ครับเพเซอร์เองเนี่ยจะรับบทเป็นผู้มาเยือนนะครับเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่จะกลับไปที่เกนบริดจ์ฟินเฮาส์รังเหย้าของตัวเองโดยตลอดทริปทัวร์นะครับมาเยือนฝั่งตะวันตกนะครับ เพเซอร์เองก็แพ้ทุกเกมไล่ตั้งแต่แพ้เดนเวอร์นักเก็ตแพ้โกลเด้นแล้วก็แพ้ยูทาห์แจ๊สไปในเกมที่ผ่านมาฟินิกซ์ซันครับมีช่วงหนึ่งผลงานแย่แต่ตอนนี้กลับมาดีเสียดายที่จาเดนกรีนกลับมาในเกมแรกเนี่ยก็เอาชนะคลิปเปอร์ได้หลังจากอีกเกมต่อมาเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะว่าในเกมแรกเองเขาเป็นคนทำแต้มมากสุดในทีมพาทีมเอาชนะคลิปเปอร์ได้ในเกมวันนั้นแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรลูกหม้อ นะครับที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ rookie จนถึงตอนนี้เป็น senior ของทีมอย่างเดวินบุ๊กเกอร์อยู่ แล้วก็มีวายร้ายอย่างเดนิเอลบุ๊กตัวนี้ตัวสกปรกเลยก็ได้นะครับก็ว่าได้เนาะตัวกวนตัวกวนตีนพูดง่ายว่าตัวกวนตีนทีมชาวบ้านเขาอะนะครับเดนิเอลบุ๊กเนาะก็ถือว่ากวนตีนไม่พอยังมีฝีมือที่ดีอีก ผมมาเช็คดูนะครับอายุอานามนักกีฬาฟินิกซ์ซันเอง ตอนนี้นะครับมีแค่สองคนนะที่เป็นได้ลงสนามบ่อยๆเกสันอาเรนกับลอยส์โอนิลที่มีอายุ สามสิบ แล้วก็ สามสิบสอง ปี ส่วนตัวอื่นๆนะครับเดวินบุ๊กเกอร์ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยกำลังอยู่ในช่วง peak ของอาชีพเลยเดนิบุ๊กเองก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะครับแล้วก็ไลอันดันดาวรุ่งขึ้นมาอายุ ยี่สิบสอง ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับในช่วงที่ผ่านมาวันนี้เจอกับอินนาเพเซอร์ที่ สิบเอ็ด เกมแพ้ไป สิบ ชนะ หนึ่ง ก็ดูแล้วครับลูกทีมของนิคาไลก็ยังมีแบบแผนการเล่นก็ยังดูแบบดูมีทรงอยู่แต่ผลสกอร์ออกมามันไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่วันนี้ผมมองว่านะฟินิกซ์ซันเองครับกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี สี่ แต้ม สี่จุดห้า ตรงนี้น่าจะเอาชนะอินาเพเซอร์ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบสองเกมติดของทางด้านฟินิกซ์ซันก็ตามก็ยังมีความมั่นใจว่าทีมกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีครับน่าจะเอาชนะ อินาเพเซอร์ได้มากกว่า ห้า คะแนน ตัวนี้ตัวแรกครับให้มองที่ทางด้านฟินิกซ์ซันได้เลยครับมาต่อคู่ที่สอง เก้าโมงเช้าตามเวลาบ้านเรายูทาห์แจ๊สเจอกับแอตแลนตาฮอคซึ่งเมื่อเช้านี้แอตแลนตาฮอคก็เอาชนะมาได้แบบถล่มทลายเอาชนะซาคราเมนโตคิงมาถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบสองเกมติดนะวันนี้เรี่ยวแรงเนี่ยอาจจะเสียเปรียบและอีกอย่างหนึ่งครับเสียเปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ด้วยส่วนยูทาห์แจ๊สเองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะมาได้เหมือนกันชนะเพเซอร์นี่แหละก็ถือว่าทำให้ทีมมีความมั่นใจขึ้นมาเล็กน้อยแต่ทีมอย่างยูทาห์แจ๊สเองอาจจะเป็นทีมที่ลุ้นนะลุ้นแบบเข้าเพย์อิน ไม่ได้ลุ้นเข้าเพย์ออฟสักเท่าไหร่ด้วยนักกีฬาที่อายุอานามยังไม่ได้เยอะมากเป็นพวกดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่ยูทาห์แจ๊สก็กำลังอยู่ในกระบวนการการสร้างทีมกันต่อไปกับการครับแอตแลนตาฮอค ทีมที่ไม่มีแม่ทัพอย่างเทยัง ผลงานดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ห้า เกมที่ผ่านมาครับ ชนะไป สี่ แพ้แค่ หนึ่ง เกม วันนี้ครับเรทเปิดไม่มากไม่มายครับ เป็นอะไรที่สามารถจับต้องได้ ก็ยังมีความมั่นใจว่าวันนี้แอตแลนตาฮอคกำลังอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดี แรงจูงใจมีวันนี้จะเอาชนะยูทาห์แจ๊สคาบ้านได้อีกหนึ่งเกม จะเป็นทริปการเยือนนะของแอตแลนตาฮอคซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยก็เอาชนะคิงมานัดนี้ก็หวังว่าคริสตัสพอซิงกิสครับจะเป็นแม่เหล็กจะเป็นหัวใจของทีมในการทำสกอร์ และพาทีมเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ในตลอด สี่ ควอเตอร์ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับคลีฟแลนด์เจอแรปเตอร์ คู่นี้ก็มีความมั่นใจว่า ถ้าให้ไปเนี่ยมันน่าจะได้นะ แต่ขออุบไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เอาไว้เป็น signature ในครอบครัวดีกว่า ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ อยากได้ทางเพิ่มเติมทางเข้าอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าใครฟังมาถึงคลิปตรงนี้แล้วนะครับ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆนะครับ อย่าลืมกดให้กำลังใจไผ่ทรีพ้อยต์ด้วย จะพยายามรังสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้นะครับ ออกมาให้กับสมาชิก หรือว่าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิก หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ ก็จะทำผลงานที่ดีออกมาให้ ผมทำดีทุกวันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะตามผมหรือเปล่า อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ สองตัวที่เลือกให้นะครับ เป็นทางด้าน แอตแลนตาฮอคต่อไปเลย แล้วก็ต่อฟินิกซ์ซันไปเลยนะครับ ก็หวังว่า สองทีมวันนี้ครับ ที่ผมให้ไปน่าจะทำกำไรให้ใครที่ตามผมได้ ขอให้ท่านโชคดีกับ สองคู่ที่ผมเลือกให้ในวันนี้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ